สวัสดีค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาได้มีการประกาศว่าเมแกนมาร์เคิลพระชายาในเจ้าชายแฮร์รี่ได้มีประสูติการทายาทองค์ที่สองเป็นพระธิดา พระวรกายสมบูรณ์แข็งแรง น้ำหนักแรกคลอด 3.5 กิโลกรัม ที่โรงพยาบาลซันตาบาบาร่า คอตเทจ ในรัฐแคลิฟอร์เนีย ได้ตอนนี้ได้กลับไปพำนักที่บ้านพักแล้ว เจ้าชายแฮร์รี่และพระชายาทรงตั้งพระนามพระธิดาว่าลิลิเบธ ลิลิไดอาน่า เมานต์แบตเทนวินเซอร์ กลายเป็นผู้สืบราชสันตติวงศ์ราชวงศ์อังกฤษ ลำดับที่ 8 ตามหลังอาร์ชี แฮร์ริสัน เมานต์แบตเทนวินเซอร์ พระโอรสองค์แรก โดยลิลิเบธเป็นพระนามที่ตั้งตามสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่2แห่งสหราชอาณาจักร ซึ่งผู้ที่เคยเรียกขานพระนามนี้เพื่อแสดงความรักต่อสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่2คือพระบิดาสมเด็จพระเจ้าจอร์จที่6แห่งสหราชอาณาจักร ทรงเคยตรัสว่าลิลิเบธคือความภูมิใจของฉัน ขณะที่ในงานพระศพของสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่1สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่2ได้ส่งข้อความไว้บนฝาโลงโดยลายพระหัตถ์ว่าลิลิเบธ ชื่อกลางไดอาน่าแน่นอนว่าต้องมาจากพระนามไดอาน่าเจ้าหญิงแห่งเวลส์พระมารดาผู้เป็นที่รักยิ่งของเจ้าชายแฮร์รี่ซึ่งสิ้นพระชนม์จากอุบัติเหตุทางรถยนต์ในปีคริสตศักราช 1997 ที่กรุงปารีส อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าทั้งที่มาและชื่อของลิลิเบธ ลิลิไดอาน่า เมานต์แบตเทนวินเซอร์จะคล้ายกับเจ้าหญิงชาร์ลอตแห่งเคมบริดจ์เนื่องจากพระนามเต็มของชาร์ลอต อลิซาเบธ ไดอาน่าก็มีที่มาจากชื่อของสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่2แห่งสหราชอาณาจักรและไดอาน่าเจ้าหญิงแห่งเวลส์ไม่แตกต่างกันเลย ขอขอบคุณที่มาจาก people.com และขอขอบคุณข่าวจากสำนักข่าว praew.com ค่ะ